สำหรับตัวเองก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากค่ะ เพราะว่าสร้างกระแสให้แฟนนางงามหันมาสนใจมิสแกรนด์จังหวัดเรามากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นอย่างที่ฝันไว้เลยนะคะ แล้วก็production เราจัดใหญ่จัดเต็มที่ทำให้feedback กลับมาดีมากๆค่ะ ในส่วนของวาเนสซ่าเนี่ยทำไมถึงได้มงในขณะที่ทุกคนก็มีความพร้อมเหมือนเหมือนกัน ต้องบอกว่าวาเนสซ่าเป็นคนที่ครบรอบด้านนะคะ ทั้งเรื่องของความสวยเรื่องของ ศักยภาพความสามารถแล้วก็ความสดใหม่นะคะ ก็ทางคณะกรรมการก็เลือกน้อง แต่ว่าใดๆแล้วทั้ง ห้า คนที่มายืนอยู่กับเราตรงนี้ก็คือมีคุณภาพแล้วก็ศักยภาพจริง ๆ แล้วเป็นนางงามตัวแม่กันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็หวังว่าน้องๆก็จะได้ร่วมงานกับทางทีมสระบุรีต่อไปด้วยค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะคะ ก็วันนี้เป็นที่ ห้า แล้วที่มาสัมภาษณ์นะคะ <laughs> งานเยอะค่ะ <laughs> หลังจากมงลงงานเยอะมาก แล้วก็มิสแกรนด์สระบุรีคือปังมากจริง ๆนะคะ ก็คือตั้งแต่ได้มงมาก็งานไม่หยุดมีเซอร์ไพรส์เสมอเลยค่ะ ก็ยังมีเรื่องให้ตื่นเต้นเสมอเลยค่ะ ถึงแม้มงลงก็ยังตื่นเต้นต่อไปค่ะ ก็จะมีเซอร์ไพรส์ต่อไปค่ะ แล้วก็ความรู้สึกก็คือความมั่นใจซ่ามามาแรงมากๆ เพราะว่าทุกคนเขามองว่าสระบุรีเป็นประเอ่อเป็นประเทศ <laughs> สระบุแลนด์ค่ะ <laughs> ก็มิสแกรนด์สระบุรีแล้วค่ะ <laughs> ก็เป็นเวทีที่ใหญ่มากๆ แล้วทุกคนก็จับจ้องนะคะ แล้วคนก็คือจากวาเนสซ่าที่ไม่มีใครรู้จักชื่อมาเลย ไม่มีใครรู้จักมาจาก out of nowhere ค่ะทำแบบแฮชแท็กแล้วก็ใน TikTok คือวาเนสซ่าเวงเยอะมาก ก็ขอบคุณพี่ฟิน แล้วขอบคุณทุกคนที่ให้แสงวาเนสซ่านะคะถ้าแบบขอบคุณจากใจจริง ๆ ค่ะ